ส่วนที่สกมชเราทำนะตามที่พรบกำหนดก็คือว่าทำยังไงจะให้ระบบต่างๆ เหล่านี้ที่คนของเราต้องพึ่งพามันเนี่ยมีความปลอดภัย มันยังมีหนึ่งอาชีพที่ไม่อยู่ใน top ยี่สิบ ที่จะโดน เอ ไอ ทดแทนครับ คือคนทำงานด้าน Cyber Security หลายหน่วยงานขาดแคลนมาก
โอ้ยอย่างนี้เป็นโอกาสของคนพิการสิครับพี่มร
แล้ว ใช่ครับ เป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากจะช่วยผลักดันส่งเสริมมากๆ
ครับ สวัสดีครับพี่มรครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
งานของสกมช หนักแค่ไหนนี่ครับ
ครับ สกมช หรือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับ เป็น เป็นหน่วยเพิ่งตั้งใหม่นะครับก็ประมาณ
ครับ
สองปีครึ่ง เพราะว่าจากสถิติ
ทำไมต้องมีสกมชครับ
ก็เศรษฐกิจดิจิทัลเราตอนนี้นะครับ ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เราคนไทยเนี่ยครับใช้ชีวิตในโลกไซเบอร์เนี่ยประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวัน
โอ้ผมเกินนะ
นะฮะ
พี่มอนเกินนะ
ใช่ครับ
เช้ายันก่อนนอนเลย
<laughs> นอกจากนั้นในการทำงานของเราแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Mobile Banking นะฮะ
อ๋อ
บ้านเราเนี่ยสถิติใช้งานเรื่องของ Mobile Banking เนี่ยเป็น top ของโลกนี้มา สาม ปีซ้อนแล้วครับนะฮะแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นข้อดี
ครับ
นะครับ เพราะว่าใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นนะฮะทุกอย่างที่มีข้อดี
อืม
ก็ต้องมีแง่ลบ
ครับ
คนที่จะเป็นโจรเนี่ยครับ เอ่อ เงินอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น
อืม
นะครับ เวลาที่เราจะติดต่อใคร เวลาเราจะโอนเงินฝากเงินอะไรทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไซเบอร์หมดเลย
อื
นะฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่สกมชเราทำนะตามที่พรบกำหนดก็คือว่าทำยังไงจะให้ระบบต่างๆ
ม
เหล่านี้ที่คนของเราต้องพึ่งพามันเนี่ยมีความปลอดภัย สมมุติว่าเราใช้ mobile banking ไม่ได้หนึ่งวันนะฮะ
ครับ อืม
ผลกระทบมหาศาล
ครับ
หรือหนักยิ่งกว่านั้นนะครับ ไฟฟ้าเราถูกโจมตี แล้วจ่ายไฟไม่ได้โรงพยาบาลรักษาคนไข้ไม่ได้เพราะไม่มีไฟเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ
คนตายเนี่ย นะฮะ ไอ้สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด เราก็เลยจะมุ่งเน้นว่าทำยังไงดี ถึงจะมองเห็นว่าความเสี่ยงมีอะไร
ครับ
และจะป้องกันยังไง
อืม
นะครับ เพื่อให้ชีวิตคนไทยเนี่ยมีความเป็นปกติสุขให้มากที่สุดนะนั่นคือหน้าที่หลักของสกมช
อืม แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลแหละ
ครับ
นะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติเลยนะ
ครับ
มีมีเหตุการณ์หรือตัวอย่างที่ พี่มรสามารถเล่าได้ในเชิงความมั่นคงหรือในเชิงที่เกิดการโจมตีทางไซเบอร์
ครับ ครับ
นะ
ในอาจจะเคยได้ยินคำว่า ransomware บ่อยๆใช่ไหมฮะ ransomware คือเขาเข้ามาขโมยข้อมูลเรานะครับขโมยข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม ครับ
เขาก็จะเข้ารหัส นะ แล้วหลังจากนั้นครับ เราจะใช้ของเราไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่าข้อมูลถูกเข้ารหัสแล้วนะ แล้วต่อมาจากนั้นเขาจะเรียกค่าไถ่ ที่บอกว่าอยากจะคุยเรื่องนี้ก็เพราะว่าบ้านเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเฉพาะเรื่องค่าถ่ายนี้อย่างเดียว แก๊งเดียวเนี่ยเขาเรียกเงินหกร้อยยี่สิบล้านบาท นะครับแล้วจำนวนของบริษัทหรือองค์กรในไทยที่โดนไปเนี่ยสิบสี่หน่วยงาน ที่ยกตัวอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้นะฮะจริงอาจจะมีมากกว่านั้น
ครับ
อีกด้านหนึ่งของภัยไซเบอร์คือผู้ใช้งาน ส่วนที่เกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยก็มูลค่าเป็นหมื่นล้านเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดคือหลอกให้ซื้อของแล้วไม่ได้
อ๋อ
นะครับหลอกให้ซื้อของแล้วไม่ได้โอนเงินไปแล้วไม่ได้ตรงนี้จำนวนเยอะสุดครับแต่ว่ามูลค่าไม่มาก
โอนเงินไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วแต่ของไม่ได้
แต่ถ้าเกิดเป็นแค่
อืม
call center เนี่ยจำนวนอาจจะน้อยกว่า แต่พวกนี้คือหลอกแล้วบางทีก็
ครับ
เขาใช้คำว่าแอปดูดเงิน
ครับ
นะจะโอนเงินออกไปหมดเลย
อ๋อครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยมันอยู่อันดับห้าในแง่ของจำนวนครั้ง
ครับ
แต่ว่าความเสียหายเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนอกจากนั้นตัวกลางๆคือแอปกู้เงิน
อืม ครับ
ไปใช้แอปกู้เงินแล้วไม่ได้เงิน
ครับ
นะครับหรือพวกที่เป็นลักษณะของ ตัวหลอกให้ทำงานออนไลน์
อืม
นะครับพวกนี้เยาวชนเด็กๆโดนเยอะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องหลอกให้ลงทุน
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือหลอกให้ลงทุนนี่ก็จะได้ยินบ่อยๆนะลงทุนหกพัน
อืม ครับ
เสร็จแล้วได้เป็นล้าน นะครับแล้วเขาก็จะมีการ
อืม
มีหน้าม้าเล่นกันในกลุ่ม
ครับ
Open Chat คือจะมีคนบอกว่าเออนี่ไงได้แล้วนี่ไงได้แล้วเราก็หลงเชื่อทั้งที่จริงๆเป็นหน้าม้า
ครับ อืม ครับ
แลกเปลี่ยนกันไปมานะครับหรืออีกอันนึงเรื่อง romance scam คือหลอกให้หลงแล้วก็โอนเงินให้เขา
อืม
นะฮะพวกนี้ยังเป็นเรื่องหลักที่ ถึงแม้ว่าจะมีพรกที่ออกมาที่จะช่วยจัดการกับพวกบัญชีม้าจัดการพวกซิมเถื่อนแล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเต็มใจโอนให้เขาอะครับพรกก็ช่วยไม่ได้
ครับ อ๋อมีสูตรในการป้องกันตัวที่มากไปกว่าที่ผมใช้อยู่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วอันที่หนึ่งคือ อย่าอย่าโอน
อย่าโอน
นะฮะแล้วก็อย่าคลิก
ครับ
เพราะว่าพวกนี้คือพวกแอปดูดเงินหรือบางทีเขาจะหลอกให้คลิกแล้วก็ add ไลน์คุยกับเรา
ครับ
มันก็จะเป็นบันไดไปต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งคืออย่าโอนโดนหลอกแล้วก็เลยโอนให้เขานะฮะ
ครับ อืม
ด้วยความโลภความกลัวความหลงเนี่ยนะฮะพวกนี้อย่าทำ
ครับ อืม ครับ
นะครับตรงนี้จะถือได้ว่าจะค่อนข้างปลอดภัยแบบหลายเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับสองอย่างนี้ครับก็จะค่อนข้างมั่นใจได้
ครับ อืม อย่าทำเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลกไซเบอร์นะโลกดิจิทัลซึ่งมันมันเข้ามากระทบเรา
นะฮะครับ นะครับ ใช่ ครับ
นะแทนที่เราจะหนีเราก็ต้องอยู่แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
นะแต่เคล็ดลับสำคัญก็คืออย่าโอนอย่าคลิก
ครับ
มีสติในการใช้งาน
ใช
นะครับ
่
สกมชเนี่ยนะต้องดูแลทั้งเรื่องของผู้คนให้เกิดความรู้ความเข้าใจ
ครับ
นะตั้งดูแลในเชิงของระบบไม่ให้ถูกแฮกเกอร์ทั้งหลายหรือผู้ประสงค์ร้ายเนี่ยเข้ามาโจมตีจัดกองทัพยังไงครับสกมช
ครับ ก็ในรูปแบบของการจัดการคือมันมีตั้งเยอะเนี่ยเราจะทำยังไงเราหน่วยงานเดียวนะครับก็คือทำร่วมกับหน่วยงานควบคุมหรือกำกับดูแล
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติบริการนี้ครับใครเป็นคนออก
อืม
license ให้
ครับ
เช่น Mobile Operator มือถือ
อืม
ในส่วนนี้ครับกสทช.เป็นคนควบคุม
ครับ
ว่าจะออก license หรือไม่ออกเนี่ยตรงนี้ก็ให้เขาดูแลเรื่องไซเบอร์ด้วย นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสกมช.นะครับภายใต้กรรมการที่ดูแลเราทำงานร่วมกับ
อืม
regulator แล้วก็ทำงานร่วมกับตัว ซี ไอ นะครับเป็นถ้าเพิ่งใช้คำอาจารย์เมื่อสักครู่นี้คือการจัดทัพ
ครับ
ว่ามันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันเยอะเพราะฉะนั้นก็จากสกมช.ที่เรานโยบายจากข้างบนเนี่ยเราทำงานกับ regulator และ regulator เนี่ยครับหรือควบคุมกับดูแลไปดูแลเรื่อง ซี ไอ
อืมครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันก็คือเราก็ต้องดูแลหน่วยงานรัฐ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ซี ไอ มันสำคัญยิ่งยวดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขว่าเขาต้องทำโน่นทำนี่ให้เรามั่นใจว่าพร้อมนะครับหน่วยงานรัฐเราก็ต้องดูแลว่าถูกแฮ็กขึ้นมาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยก็ต้องมีกลไกในการเฝ้าระวังเตรียมรับมือนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วอันนี้ก็ตรงกับที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่คือแต่แฮกเกอร์ไม่เลือก
ครับ
ทุกคนโดนได้หมด
ฮะ
เราก็เลยต้องให้คำแนะนำ
อืม
นะครับเกี่ยวในงานต่างๆว่าจะสร้างจิตสำนึกยังไงอย่างเช่นในเคสของที่โดน ransomware เมื่อสักครู่ครับอันนั้นก็เป็นไปตามสิ่งที่เราพยายามบอกกับทุกคนว่า
ครับครับ
backup เราต้องมีสามชุด
อ๋อ
นะครับคือชุดหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อจะได้เรียกคืนได้ง่าย
ครับ
นะฮะอีกชุดหนึ่งนี่ต้องไปอยู่ใน network คนละเซิร์ฟเวอร์กันและอีกชุดหนึ่งคืออยู่คนละที่ต่างหากเลย
อืม ครับ
นะฮะเพื่อเวลาเราโดน ransomware เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
อืม
คือเรื่องเขาจะไปเผยแพร่เราอาจจะทำอะไรไม่ได้มากแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็เรื่องการเรียกคืนระบบต้องต้องทำให้ได้
อืม อืม
นะครับก็นอกจากคำแนะนำแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องฝึกอบรมแต่ทั้งหมดที่สำคัญสุดคือคน
คน
นะคนต้องมีความรู้ความเข้าใจ
อืม
นะฮะก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยถ้ารอบนี้เราโดนแล้วเนี่ยรอบหน้าทำยังไงถึงจะไม่โดนซ้ำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผู้บริหารนะครับผู้บริหารเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมาก่อนเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าในส่วนของคนเทคนิคเนี่ยต่อให้เราฝึกเขาดีแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วผู้บริหารเนี่ยไม่สนับสนุนเขายกตัวอย่างเช่นสมมุติคนที่ทำเทคนิคบอกว่าเออเราอยากให้ทุกคน
ครับ
backup ข้อมูล
ครับ
อ่าแต่ผู้บริหารแบบอ่ะโอเคออกประกาศก็ออกประกาศแต่ไม่เคยย้ำเตือนให้เนี่ยสุดท้ายคนก็ยังไม่
อืม
backup
ไม่ backup ครับ
เกิดปัญหามาก็โทษเอ้ยไอทีปล่อยได้ไง
ครับ
ทั้งที่จริงไอทีก็บอกว่าก็บอกท่านแล้วว่าให้ช่วยประกาศ
บอกแล้ว <laughs> ครับ
เพราะว่าผู้นำที่ความสำคัญเนี่ยเราก็แสดงออกด้วยแล้วก็คิดถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็สื่อสารไปตลอดเนี่ยมันจะทำให้องค์กรรับรู้ได้เลยว่ามันสำคัญ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันเลยเป็นเป็นปัจจัยหลักเลยครับ
อืม
ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานระดับไหนก็ตามเนี่ยต้องต้องมีตรงนี้
ครับ เมื่อกี้พี่มรพูดถึงเรื่องบุคลากรนะมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องในแวดวงนี้ตำแหน่งอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ครับคือตัวนี้ครับมันจะมีสองส่วนนะครับ
ครับ
คือเราต้องเพิ่ม skill ให้กับคนไอที
อื
นั่นคืออันที่หนึ่ง
ม คือคนไอทีในที่นี้ก็คือคนที่ดูแล
นะครับ ดูแล้ว
network
ใช่คนดูแล network คนดูแลคอมพิวเตอร์คนเขียนโปรแกรม
อยู่แล้ว อืม
คนดูแล database นะฮะหรือคนที่เราเรียกว่าเป็น System Admin
อ๋อ
นะฮะพวกนี้คือเป้าหมายหลักก่อนเลยแต่ว่านอกเหนือจากคนที่ทำงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำเรื่องของการแข่งไซเบอร์เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้ามาสนใจด้านนี้ด้วยนะครับ
แข่งไซเบอร์
ครับ
เป็นยังไงครับพี่มร
แข่งไซเบอร์เราก็มีเป็นว่าสมมุติมีตั้งระบบจำลองเอาไว้
ครับ
นะฮะแล้วก็จะจะมีแนะนำน้องๆว่าเอ๊ะนี่หารูรั่วซิว่าแฮ็กได้ไงนะกับอีกแบบหนึ่งคือมีคนแฮ็กไว้แล้วเนี่ยหาให้หน่อยว่าแฮ็กยังไงอ่าเขาเรียกว่าแข่งทั้งเชิงรุกเชิงรับ
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือให้น้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้สึกสนุกกับมันนะในการแข่งมันเป็น
อืม อืม
gamification อย่างหนึ่งแล้วพอเขาสนุกแล้วเราก็มีรางวัลให้
ครับ
แล้วเราก็หวังว่าน้องที่แข่งเนี่ยไม่ว่าชนะหรือไม่ชนะนะให้เขาเรียนรู้ด้านนี้ต่อ
ครับ
นะเพื่อจะได้เป็นคนรุ่นใหม่ wave ใหม่มาทดแทนเพิ่มเติมกับตัวคนรุ่นเก่าที่เราก็พยายามฝึกคนรุ่นใหม่เราก็ต้องหามาเติม
อื ม ครับ อืม ครับ
นะให้เขาสนใจด้านนี้นะครับแล้วเราก็พยายามประสานกับทางมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับตอนนี้เราเริ่มมีความสัมพันธ์ที่อยากจะสร้างให้เกิดมหาวิทยาลัยที่สอนเป็นแบบ
ครับ
industrial based skill คือทักษะที่ตลาดหรืออุตสาหกรรมต้องการเพราะว่าเขาขาดคน
อืม
เพื่อนบ้านจะต้องการ สองแสน คนครับเวียดนาม
เวียดนามต้องการสองแสนคน
ครับนะครับ
เป้าเขาสองแสนคนวันนี้เขามีเท่าไหร่ครับ
สองแสน คนในห้าปีตอนนี้เขามีประมาณหลักหมื่นนะ
อืม แล้วประเทศไทย
หลักหมื่น เรามีคนทำไอทีอยู่ สี่พัน
ครับ
นะครับถ้าฟังแล้วยังรู้สึกมัน สี่พัน ยังรู้สึกเยอะใช่ไหมลองหารกันออกมาประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวหารเป็นกลมนะเนี่ยกลมละยี่สิบคน
ครับ อืม
แล้วกลมกลมหนึ่งคิดดูจำนวนคอมพิวเตอร์
ใช่
จำนวนระบบที่ต้องดูแล
ครับ
นะฮะมันมันมันขาดเยอะเลยนี่เฉพาะตัวเลขที่เรามีจากกพ.
ต้องดูแลฐานข้อมูลประชากรล้วนๆเลย
ใช่แล้วเวลามีปัญหามาก็โทษทำไมรัฐไม่ดูแลเนี่ยนี่คือตัวอย่างของความขาดแคลนเพราะว่าสถิติเรามีอยู่ในมือ
แล้วภาคธุรกิจเอกชนมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ในส่วนของเอกชนเนี่ยก็ใน น่าจะมีตัวเลขที่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเขาไปต่อไม่ได้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่เท่ากันนะ
ครับ
ภาคที่ทำได้ดีคือภาคธนาคาร
ครับ
นะเพราะภาคธนาคารเนี่ยเขา
มันต้องเป๊ะครับ
จำเป็น
อืม
<laughs> เพราะว่าถ้าถูกแฮ็กข้อมูลรั่วไหลปุ๊บคนถอนหมดจบ
ครับ ครับ อืม
นะแต่ว่าภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
นะครับแต่ว่าทุกคนเริ่มมองแล้วว่าเออต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้
อืม
มันมันเลย
นั่นแสดงว่าจริง ๆ แล้วความต้องการคนทางด้าน Cyber Security เนี่ยนะ
ครับ
สักประมาณเท่าไหร่ครับของประเทศไทยนี่
ครับเราก็ขออนุญาตประมาณการว่าของเราน่าจะหนึ่งแสน หนึ่งแสนในเวลาประมาณห้าปีเช่นเดียวกันนะเหตุผลที่เรามองว่า
อืม ครับ
หนึ่งแสนเนี่ยเพราะว่ายังมีอีกหลายหน่วยงานเลยว่าที่ต้องมีคนทำงานด้านไซเบอร์
ครับ ครับ
แล้วเรายังไม่ได้เปิดตำแหน่งก็ก็คือคนที่ทำไอทีก็ทำเรื่องไซเบอร์ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่บอกว่าประมาณ หนึ่งแสนเนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องของความจำเป็นที่มันจะต้องตามมาว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเปิดตำแหน่งเพิ่มนะครับในเรื่องของเอกชนก็ต้องเพิ่มนะอย่างในส่วนของตัวธนาคารเองเนี่ยครับก็มีการเปิดรับใหม่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องเพิ่มเพราะว่าปริมาณงานเนี่ยมันจะมีทั้งในแง่ของการที่จะคอยเฝ้าระวังว่าเอ๊ะมีภัยคุกคามไหม มีแล้วแก้ไงนะต้องมีคนในการจะวิเคราะห์ว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับจะรู้ได้ไงว่าแฮกเกอร์มาทางช่องทางไหนต้องมีคนที่จะวางแผนแล้วระบบของเราที่เราจะออกแบบเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง นะมันจะมีหลายหน้าที่หลายบทบาทไปจนกระทั่งถึงงานประเภทที่ว่าสมมุติแฮกกันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
คนพิสูจน์หลักฐาน จะเอา log มาวิเคราะห์เพื่อดูว่าปะติดปะต่อกันแล้วอ๋อแฮกเกอร์มาทางนี้เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันแบบนี้หลักฐานแบบนี้จะไปฟ้องร้องแฮกเกอร์ได้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหลายรูปแบบหลายตำแหน่งที่จะต้องทำครับ
อืม น่าสนุกนะ ครับ ดูตัวเลขแล้วเนี่ย ความต้องการเนี่ยอย่างน้อยก็สิบเท่า ตำแหน่งงานเหล่านี้เยอะมากนะครับ
ครับ
แต่คนที่เข้ามาสู่แวดวง Cyber Security เนี่ย
ครับ
นะ ต้องต้องเรียนจบ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ไหมครับต้องเป็นวิศวะไหมปวช
ครับ โอเค
ปวส ได้ไหมครับหรือว่าต้องต้องจบอะไรครับ
ครับ นะครับ requirement ในการต้องจบมีปริญญาเนี่ย
อืม
อาจจะไม่จำเป็น ตอนนี้ที่เราสนับสนุนให้น้องที่เริ่มต้นทำงานมาสอบกันเยอะๆเนี่ยเราเลือกใช้ของที่ทั่วโลกนิยมว่าดี
ครับ
ที่เป็นมาตรฐานกลางเนี่ยก่อน
อืมอืม
นะครับอย่างเช่นของ CompTIA Sec Plus ซึ่งในการเรียนตรงนี้ที่เรามองว่า CompTIA Sec Plus จะเหมาะเพราะว่า เขาจะมี voucher ที่ให้เรียน
ครับ
เรียนแล้วก็มี lab มี lab แล้วก็ไปสอบ
ครับ อืม
นะครับต้องทำให้ครบนะครับแล้วถึงจะทำงานได้หลายคนเดี๋ยวมองว่าเอ๊ะอันนี้แปลว่าสอบ
ครับ อืม
cert คือทำงานได้ใช่ไหม
ครับ
อันนั้นจะไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้อง
อืม
นะครับเราต้องมองว่าเรามี skill คือทักษะ
มีทักษะ มีความชำนาญการ
มี knowledge แล้วก็ ability คือ
อืม
ทำงานได้
ครับ อย่าง อย่างตอนเนี้ยมีน้องๆคนรุ่นใหม่ที่สนใจนะ
นะครับ ครับ
อาจจะกำลังเรียนปวช ปวส หรือปริญญา แล้วก็สนใจนะนะเข้ามาที่เว็บไซต์
ครับ
แล้วก็เรียนเรื่องพวกนี้
ใช่
ทำได้ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เป็นความรู้พื้นฐานเนี่ยเป็นแบบออนไลน์
อืม
นะฮะเป็น e-learning นะครับมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเราก็จะเปิดเป็นให้ทุนนะฮะให้สอบ
ครับ
CompTIA Sec Plus
อืม
นะฮะเป็นเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับนอกเหนือจากที่สกมชเรามีแล้วเนี่ยมันยังมีความรู้ใน Udemy Coursera นะครับใน YouTube แล้วก็แหล่งอื่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยืนยันตรงนี้ว่าแหล่งข้อมูลมันเยอะมากนะก็เพราะว่าตอนเราจัดแข่งไซเบอร์ครับคนที่มาแข่งกับเราเป็นจำนวนเยอะสุดเนี่ยคือเด็กมัธยมนะ
ครับ อืม อ๋อ
โดยที่เด็กมัธยมทั้งหมดเรียนเองหมดเลย
ครับเงินเดือนต่ำๆนี่น่าจะได้สักเท่าไหร่ครับ
ครับอย่างต่ำที่เคยได้ตรวจสอบไว้เขาเรียกว่าเป็นพนักงานเรื่องเฝ้าระวังเนี่ย
ครับ
นะก็ สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าอืม
นะฮะแต่ย้อนกลับไปเรื่อง Industrial Space Skill นะที่ว่าถ้าเกิดออกไปแล้ว
ครับ
config พวกผลิตภัณฑ์ Firewall ผลิตภัณฑ์ด้าน Security ได้แต่โดยที่มีความพร้อมออกไปเลยเนี่ยนะเริ่มต้นใน ห้าหมื่น เขาก็ขาดแคลนมาก
อ๋อ ผมฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนอาชีพนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าสำนักงานประจำ
ครับไม่จำเป็นครับเพราะว่า
ทำงานที่ไหนก็ได้ป่ะครับ
เราก็ต้องมีว่าขณะที่เราทำงานเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็จริงแต่เราก็ต้องระวังว่าไม่ใช่อยู่ดีๆใครมาเดินดูผ่านไปผ่านมาเห็นความลับลูกค้า
อื ม
นะครับเราแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรียกว่า วี พี เอ็นเข้าไปมีการเข้ารหัสไฟล์ข้อมูลแล้วเราก็อาจจะทำจากที่ไหนก็ได้
ครับ ครับ โดนแฮกซ้อนเข้ามา
นะฮะ
อืม
หลายหลายคนเลยครับที่ตอนนี้ทำงานแล้วก็ config เรื่องพวกนี้เก่งๆเนี่ย
ครับครับ
บางคนไม่ได้กลับเป็นออฟฟิศเป็นปีแล้ว
อืม
เพราะมีความสุข
โอ้ยอย่างนี้เป็นโอกาสของคนพิการสิครับพี่มร
แล้ว ใช่ครับโอ้เนี่ยเป็นเลยเป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากจะช่วยผลักดันส่งเสริมมาก
ครับ อืม
ๆนะเพราะว่าน้องๆคนพิการเนี่ยเดิมก่อนหน้านี้คำว่า
ครับ
work from home ของน้องอาจจะเป็นพนักงาน
ครับ
ดูแลอาจจะเรื่องเขียนโปรแกรม ไอ ที หรือเป็น call center แต่ในเรื่องไซเบอร์เนี่ยยิ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยครับตราบใดที่ทำได้เขียน report ได้ดูข้อมูลได้เนี่ยแล้วก็สามารถเข้ากับกระบวนการทำงานที่เขาออกแบบได้เนี่ยเรื่องพื้นที่การทำงานไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นข้อจำกัด
อืมแล้วอย่างนี้สกมชมีโครงการส่งเสริมคนพิการเข้าสู่อาชีพทาง
นะครับ ครับ
Cyber Security เป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตอ้างถึงที่เรากำลังพยายามทำด้วยกัน
ครับผม ครับผม
<laughs> มูลนิธิมหาไถ่ที่
ครับ
ที่ที่เราพยายามโคท่านอาจารย์แล้วก็ทางมูลนิธิก่อน
อืม ครับ
เพราะว่ามูลนิธินี่มีความได้เปรียบคือ มี โรงเรียนที่สอนเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วโรงเรียนที่สอนเรื่องนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่สอนเทคนิคที่เป็นด้าน ไอ ที ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็บวกด้วยว่าทางโรงเรียนทางมูลนิธิเนี่ยทำงานในลักษณะว่าเป็น ไอ ที และ Social Enterprise ก่อนแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยพูดง่ายเป็นเป็นอะไรที่เราไปด้วยกันได้เลย
อืม ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราก็เลยได้ทำตรงนี้ร่วมกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับที่เราไปแนะแนวน้องๆให้รู้จักอาชีพที่ทำงานด้านไซเบอร์
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็ให้น้องไปลองเรียนออนไลน์
ครับ
ซึ่งน้องหลายคนก็เรียนแล้วก็จบมาได้ซึ่งอันนี้ต้องเรียนว่าอันนี้ถือว่าเก่งมากนะครับเพราะว่าคนปกติของเราหลายคนเนี่ยทิ้งกลางทางแล้วตรงนี้เราก็เลยได้ประสานกับทางบริษัท Eastgate นะเทคที่เขาช่วยดูแลเรื่อง CompTIA Sec Plus
ครับ
นะครับหาทุนให้น้องๆห้าทุน
ครับพี่เจิ้มครับ
ก็จะได้เรียนรู้เรื่อง CompTIA Sec Plus
ทุกคนกำลัง active กันอยู่ครับ
นะครับ
ขออนุญาตพี่มอน
ฮะ
ขออนุญาตนะ แอบบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่า เรา ทางพระมหาไถ่เนี่ยเราก็มีทั้งโรงเรียน
ครับ
นะ มีทั้งหอพักนะ แล้วตอนนี้ด้วยพี่มอนเนี่ยนะ active มากนะ เราก็เลยไม่จำกัดเฉพาะคนพิการที่เข้าไปเรียนที่วิไลเทคโนโลยีพระมหาไถ่นะ แต่เราเปิด open สำหรับคนพิการ อาจจะมีงานทำอยู่แล้ว หรือยังไม่มีงานทำ กำลังเรียนปริญญาหรือจบแล้วนะ แล้วอยากจะมาเพิ่มพูนทางด้าน Cyber Security นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของชีวิตเนี่ยนะ เรากำลังพัฒนานะโครงการนี้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อที่สกมช.ได้เลยนะครับ
ครับ
หรือจะติดต่อไปที่พระมหาไถ่นะ หรือสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า นะครับ
ครับ
เราก็จะทำงานร่วมกับสกมช.เพื่อที่จะสร้างทางเลือกใหม่ๆให้กับคนพิการในการมีอาชีพทางด้าน
ครับ
Cyber Security ท้ายนี้พี่บอลมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมทางรายการครับ เรียนเชิญเลยครับ
ครับก็การใช้ชีวิตในโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราแล้วนะครับคือปกติเนี่ยเราใช้ชีวิตทางกายภาพเราเราก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโลกไซเบอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องรักษาสุขภาพในโลกไซเบอร์นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรคนง่ายๆอย่าไปปล่อยให้ password เรามีคนอื่นล่วงรู้นะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้งานต้องรู้จักอัปเดตนั่นคือทักษะของเราตอนนี้ กระแสในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาทดแทนเรื่องต่างมากมาย แต่อย่างหนึ่งที่เราให้ เอ ไอ ChatGPT ช่วยวิเคราะห์แล้วครับมันยังมีหนึ่งอาชีพที่ไม่อยู่ใน top ยี่สิบ ที่จะโดน เอ ไอ ทดแทนครับคือคนทำงานด้าน Cyber Security นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากความต้องการปัจจุบัน ที่ตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าหลายหน่วยงานขาดแคลนมากนะครับก็ยังเป็นการันตีเผื่ออนาคตด้วยว่าจะยังมีอาชีพนี้ไปได้อีกนานแล้วมันก็จะมีโอกาสที่เราจะก้าวไปสู่เวทีของระดับโลกได้นะครับเพราะว่านอกเหนือจากความขาดแคลนในประเทศเราแล้วเนี่ยที่เป็นหลักแสนเนี่ยในภูมิภาคนี้เนี่ยขาดแคลนประมาณสองล้าน นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยเปิดกว้างมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ในเรื่องว่าแล้วจะเริ่มได้ไง อุปสรรคมีเรื่องเดียวครับคือน้องไม่เริ่ม การศึกษาหาความรู้การหาแหล่งว่าจะพัฒนาตัวเองไงการสอบเซอร์ยังไงเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของเราเองทั้งหมดเลยครับถ้าเราทำเสร็จปุ๊บตลาดแรงงานรออยู่ นะครับแล้วน้องก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยครับ นะแล้วตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งที่อยากจะส่งเสริมเพราะสุดท้ายเนี่ยประเทศไทยเราจะมีความมั่นคงปลอดภัยก็คือเราต้องพร้อมทั้งในแง่ของกระบวนการกฎหมายเทคโนโลยีและที่สำคัญก็คือประชากรของเราทุกคนนะครับที่จะต้องพร้อมรับมือด้วยแล้วก็มีความชำนาญด้วยนะครับแล้วประเทศไทยเราถึงจะมีความปลอดภัยด้านไซเบอร์ครับ
ผมชอบจริงๆเลย อุปสรรคเดียวคือใจความพร้อมของเราเอง
ครับ
ที่จะต้องเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณพี่มรครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ